ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศหนาวนะคะ บ้านของคุณแม่หนาวค่ะ ค่ะยังอยู่ใน ฤดูหนาวอยู่ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ ผ่านไปแล้ว2คลิปนะคะ คลิปนี้อยู่ที่ราคา 1,600 บาทนะคะ เป็นลายช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ลายนางงามนั่นแหละค่ะ งามเลิศหรูดูเด่นสมชื่อนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ เป็นผ้า3ตะกอนะคะ ค่ะความยาวอยู่ที่2เมตรค่ะ กว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ไอ้ 1,000 คุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะติดพันมาจากผ้าคลุมไหล่ 1,300 ค่ะ คนแก่ก็ error เรื่อยเลยค่ะ สมองความจำไม่ค่อยดีค่ะ อยู่ที่ราคา 1,600 บาทนะคะ ลายนางงามสมชื่อค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะพักมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะผ้าพวกนี้เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนาคน้อยค่ะ เลิศหรูดูเด่นรหัส9ค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะ ค่ะงานกฐินผ่านไปก็เป็นงานผ้าป่าบุญบวชขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆไปใส่ออกบุญออกงานค่ะ 1,600 บาทค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกค่ะ ทักเข้ามานะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะลายค่ะลายนาคน้อยค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาหนาค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะลายนาคน้อยค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ความยาว2เมตรค่ะ กว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ลายนพเก้าค่ะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลไหมค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับพอเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ช่วงนี้ค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ จะใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะ คุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะ มองหาของสวยงามฝากญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,300 บาท 1,500 บาท 600 บาทค่ะ อู้ยคุณแม่นี่ความจำไปกันใหญ่แล้ว ค่ะ ติด 1,300 ตั้งแต่ไอ้ผ้าคลุมไหล่ก็ error ไปตลอด ค่ะ นี่ก็สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายขอค่ะ ค่ะ ขอล้อมจี้เพชรนะคะ ติดกับหัว ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาท พื้นผ้าเป็นสีค่ะ ออกสีเม็ดสีน้ำตาลไหมค่ะ ค่ะ ลายขอก้นหอยล้อมดอกล้อมจี้เพชรนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นละเอียดค่ะ ค่ะ เนื้องานดีมากค่ะ เนื้องานละเอียดนะคะ นิ่มนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นเครือสมอนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เครือสมอทอมือค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ อันนี้เป็นหน้านางนะคะ อ๋อ ผืนนี้ติดหน้านางด้วยค่ะ ค่ะ คุณแม่ยังไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นหน้านางนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ เขาจะโทรมาแจ้งคุณแม่ว่ามีผ้าหลุดจำนำอยู่10 ผืนแบบนี้ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ ลายเป็นหน้านางค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หน้านางค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นสีแดงสวยนะคะ ค่ะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,600 บาทนะคะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนความยาว2เมตรค่ะกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะลายสวยค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่โดดเด่นคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาค่ะ 1,600 บาทค่ะค่ะคุณแม่ยกผ่านเร็วแบบนี้ก็ค่ะโทรบอกนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะโอนเงินแล้วก็ส่งของนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งไวส่งถึงใจท่านเร็วส่งทั่วไทยค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเนื้องานละเอียดงามมากค่ะ ค่ะใส่เอาบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะนี่ก็พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลไหมนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะสวยค่ะดูแล้วดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเหมาะสมมากค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเหมาะสมสำหรับเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะค่ะเนื้องานละเอียดนะคะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะรู้แต่ ค่ะตั้งกล้องก็บรรยายได้ค่ะแต่คุณแม่อยู่กับภาพแสงสีไม่ค่อยเก่งค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดก็คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็ค่ะลายสวยค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะพื้นผ้าออกโทนสีน้ำเงินอมค่ะน้ำเงิน สีน้ำทะเลค่ะออกอมน้ำทะเลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะความยาว2เมตรค่ะโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะสนใจท่านไหนท่านอยากได้รับผ้าไหมไป ในงานบุญงานบวชค่ะสนใจโทรทักคุณแม่ค่ะค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะเขียวใบตองค่ะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ ละเอียดยิบเลยค่ะ ลายดอกแก้วลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะขอทะเลวนล้อมดอกแก้วค่ะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ได้ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ ราคานี้นะคะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ พื้นผ้าเป็นสีดำนะคะดำทองค่ะเขาเรียกว่าลายนพลายกี้เพชรค่ะ ค่ะเนื้องานสวยงามมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหมจุนคือเส้นยืนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อย100%ค่ะ ค่ะ ลูกค้าถามมาบอกว่าไหมปลอม ใช่ไหมมีไหมปลอมไหมคะไม่มีนะคะ ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะ มีแต่ของแท้100%ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะดำทองนะคะ ลายจี้เพชรนะคะ ค่ะท่านจะใส่ออกงานดำก็โอเคดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดและให้กำลังใจนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าปวดแข้งปวดขา ค่ะ